มาออกแล้ว ขณะนี้ กัญญาพัฒน์เป็นตัวนำ รัชโยธินที่สอง เอาลอเกินที่สาม ฟ็อกซี่เลดี้ที่สี่ แชมเปญที่ห้า ต่อไปเป็นเจตนาดี แฟร์แฟร์ ที่โคไปสามกัญญาพัฒน์เป็นตัวนำ รัชโยธินที่สอง เอาลอเกินที่สาม ฟ็อกซี่เลดี้ที่สี่ แชมเปญที่ห้า ต่อไปเป็นปริศนา และแฟร์แฟร์ ที่โค้งไป10ออกทางตรง รัชโยธินเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาเป็นตัวนำแล้ว ขณะนี้รัชโยธินเป็นตัวนำเอาลอเกินที่สอง ขณะนี้รัชโยธินเป็นตัวนำเอาลอเกินที่สอง ฟ็อกซี่เลดี้ที่สาม